ทุกคนคะนี่คือยาหม่องวังพรมนะคะ ยาหม่องวังพรมของเราวันนี้ได้เวลาออกโรงอีกแล้วจ้ะบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่มียาหม่องวังพรมตัวนี้นะคะ ชีวิตมันง่ายมากเลยเวลาจะเข้าสวนทำงานสวนช่วงเย็นๆนะคะ คือมียาหม่องตัวนี้จบไม่ต้อง ซื้อยากันยุง หอมเย็นสดชื่นไล่แมลงได้ทำให้เราแบบเย็นสบายแล้วก็ รู้สึกสดชื่นในการทำงานตลอดเวลาค่ะ มันก็เย็นด้วยเนี่ยเวลาทาไปร่างกายมันก็จะเย็นหอมสดชื่น ป้องกันแมลงได้ดี แล้วรู้สึกว่าอ่ะมันไม่ทำให้เราแบบรู้สึกเวียนหัวจะเป็นลมอ่ะไม่มีอาการนั้นเลยตั้งแต่ใช้ยาหม่องตัวนี้นะคะ อากาศแบบร้อนอึดอัดแค่ไหนถ้ามียาหม่องตัวเนี้ยเอาอยู่ค่ะ มันจะสดชื่นมันจะแบบมันจะรู้สึกสบายมันจะผ่อนคลาย มันจะหอมสดชื่นขึ้นมาทันทีนะคะ ดังนั้น แนะนำเลยค่ะพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ที่ชอบเข้าสวนทำงานสวนนะคะแล้วมียุงมีแมลงมารบกวนตลอดเวลานะคะ แนะนำให้ติดวังพรมไว้ค่ะ ติดตัวไปด้วยตลอดเวลายิ่งดี ใครเป็นลมหน้ามืดเวียนศีรษะตัวนี้ช่วยได้ค่ะ เอามาลูบๆแล้วก็มาทำลักษณะแบบนี้คือมันจะหอมเย็นสดชื่นมาก บ้านคุณแคทติดไว้ตลอดขาดไม่ได้ค่ะ เพราะมันดีจริงๆ จึงอยากจะให้ทุกคนได้ใช้กันนะคะ ลองดูนะ